สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนาย ดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิก ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์นะคะ ดวงของในชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้ ในช่วงสัปดาห์นี้ในการที่คุณจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องงาน การตัดสินใจในเรื่องคอขาดบาดตายเลยอาจารย์บอก คุณต้องใช้ในเรื่องของการชะลอไว้ก่อน ใจเย็นๆนะคะ ขึ้นเป็นหัวข้อไว้เลยในชาวราศีพิจิกสัปดาห์นี้คุณต้องใจเย็นๆนิ่งๆ เพื่อผ่านทุกสถานการณ์ไปให้ได้ ในเรื่องการงาน คุณอาจจะมีในเรื่องของข่าวที่คุณได้รับมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณก็จงตั้งสติให้ดี แล้วก็พยายามพึงระลึกว่าคุณจะสามารถแก้ไข ปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ อาจารย์รู้เลยว่าในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะ ในเรื่องการงานเนี่ยบางที คุณ จะโดนไล่ออกได้เลย โดนหยุดจ้างหรือโดนพักงาน หรือมีเรื่องใหญ่ทำให้คุณเสื่อมเสีย หรือมีปัญหา คุณก็จะออกแนวที่ ฟีลเหมือนผู้ใหญ่สั่งแบบปิดสวิตช์เพราะฉะนั้นระมัดระวัง ถ้าคนที่ทำในเรื่องของ กิจการส่วนตัวก็ดูแลลูกค้าให้ดี อยู่ๆเป็นพลังงานที่เงียบไปเฉยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรักษาฐานลูกค้าให้ดีจัดสรรกับปัญหาแก้ให้ได้ นะคะ แก้ให้ได้ แต่ถ้ามันสุด เขาเรียกว่ามันสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณก็ต้องใช้พลังงานของ การที่เริ่มต้นใหม่ไปได้อย่างสวยงาม แก้ปัญหาให้ได้ อย่าทำอะไรระมัดระวังเรื่องใจร้อนนะคะ ในชาวราศีพิจิก เพราะชั่วโมงนี้ถ้าคุณใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานนะ เป็น สิ่งที่คุณต้องแก้ปัญหาจัดสรรจัดการอย่างรวดเร็ว ห้ามดองงาน ห้ามเดี๋ยวก่อน ห้ามเหมือนมีปัญหาอะไรไม่เป็นไรหรอกนะอย่างเงี้ยถ้าคุณได้ปล่อยทิ้งไว้นะ หรือคุณไม่สนใจ บางคนเหมือนชะลอว่าเรื่องนี้คงไม่มีเรื่องเท่าไหร่ อีกทีหนึ่งเป็นคดีความ เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ อยู่ๆมันเป็นเรื่องขึ้นมา หรือตรงนี้เขาอาจจะไม่มีอะไร ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน หรืออะไรไม่ได้เลย คุณต้อง เจอปัญหานิดนึง แก้ให้จบ จะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่เขาไม่เห็นด้วยกับความที่เราต้องทำอะไรแบบรวดเร็ว ไม่เป็นไรสัปดาห์นี้ฉันเล่นเร็วจบเร็วเพราะฉะนั้นเรื่องงานคุณจะไม่ปล่อยอะไรที่มันคาราคาซังจามอาจารย์ไปเลยและปัญหามันจะไม่เกิดแต่ถ้าสัปดาห์นี้คุณไม่เจอปัญหาอะไรเลยหรือก่อนหน้านี้มาไม่ได้เจอปัญหาอะไรแล้วสัปดาห์นี้ก็อยู่สบายๆนั่นแหละเรียกว่าคุณเหนือดวงฐานดวงดีแล้วก็ตอนนี้พลังงานอะไรมันมากระทบคุณก็ไม่กระทบ นะคะแล้วก็ดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงิน นะคะคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนแต่มันไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรมากแต่ก็ไม่คาดฝันเหมือนกันแล้วคุณก็สามารถที่จะ รักษามันไว้ได้เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกเริ่มมองในเรื่องของการเก็บออมการเอาเงินไปไว้ไกลมือหน่อยนะให้มันแบบหยิบใช้ยากๆแยกบัญชีไปนะคะหรือซื้อเป็นอะไรที่เป็นทรัพย์สินอย่างทองหรืออะไรที่มันแปรสภาพได้ง่ายหรือไปฝาก สลากไว้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกก็จะเป็นอะไรที่คุณใฝ่ฟ้าโอกาสได้ไขว่คว้าโอกาสได้อย่างไม่คาดฝัน ส่วนในเรื่องของการลงทุนมันจะมีพลังงานของเรื่องการที่คุณอยากเสี่ยง อยากลงทุนอยากทำอะไรเริ่มต้นทำด้วยใจรักระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งบางคนเนี่ยมีธุรกิจ คือคุณทำงานประจำอยู่ อยากใฝ่ฝันมากอยากมีร้านกาแฟส่วนตัวอยากมีร้านเบเกอรี่หรือร้านขายของ กระจุกกระจิกตะมูตะมี่อย่างเงี้ยพอมีเงินได้ในระดับหนึ่งในชาวราศีพิจิกออกไปทำ ทีนี้ มันไม่เป็นดังหวังเพราะฉะนั้นตอนนี้มีความสุขกับเงินเก็บก่อนในช่วงสัปดาห์นี้นะยังไม่ต้อง เหมือนใฝ่คว้าที่จะทำอะไรพยายามศึกษาข้อมูลช่วงนี้ก็ปรึกษา คู่หรือปรึกษา คนใกล้ตัวนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีเช็คดวงก็ได้ถ้าไม่แน่ใจนะคะส่วนดวงชะตาในชาวราศีพิจิกนะในเรื่องของความรักคนโสดนั้นมีเสน่ห์ค่อนข้างแรงแต่ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าถ้ามีคนเข้ามา ถ้าคุณเหมือนประมาณว่า คุยเล่นๆนะเดี๋ยวคงจบไม่ทีนี้ละยาวเลย ถึงคุณจะไม่ค่อยโอเคก็ตามเพราะฉะนั้นระมัดระวังคนโสดก็ คือเขาเรียกว่าจะโดนจับนะฮะโดนแบบทีนี้ก็ โดนแบล็กเมย์อะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาเรียกกันเพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะจะมีความรู้สึกว่า เราจะต้องคุยกันเยอะขึ้นมีอะไรปรึกษาคู่ครองแล้วก็จะได้สติกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมคนใกล้ๆตัวอย่าลืมที่จงจำไว้ข้อหนึ่งโบราณเขาจะถือว่า เรื่องในห้ามออกเรื่องนอกห้ามเข้าบางทีเราเนี่ยมีปัญหาเราก็ไประบายไปปรึกษาแต่เพื่อนเราแต่ลืมคนที่เดินคู่กันมาหรือคนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยแหละคือคนคนเดียวกันคนข้างนอกสุดท้ายยังไงก็คือคนข้างนอกแต่คนข้างในนี่คือการร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนั่นเองจะไปรู้อีกทีก็ตอนที่สายไปแล้วอย่างเงี้ย นะคะหรือเจอปัญหาแล้ว แล้วสุดท้ายคนในบ้านต้องร่วมชะตากรรมเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิก สัปดาห์นี้บอกเลยว่าเหนื่อย ตั้งสติให้ดีแต่คนโสดอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะพบเจอความรักดีๆมีโอกาสที่คุยได้ปรึกษากันใช้เวลาร่วมกันศึกษาดูใจนะคะ เติมความหวานให้กันบ้างคนมีคู่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็คนโสดก็ออกแนวที่ยิ้มได้นิดนึงนะคะนิดนึง นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอาการอะไรที่ไม่ค่อยดีบางทีอ่อนเพลียเป็นพิเศษหรือมีอาการง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดเวลาเราก็อาจจะเป็นเหมือนเราทำงานเยอะเกินไปหรือเราอ่อนเพลียจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แฝงเร้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวและน่ากังวลมากๆนะคะในชาวราศีพิจิกเช็คสุขภาพให้ดีแต่ว่าคุณก็จะเจอมดเจอหมอที่ดีที่ปรึกษาได้ถูกหมอถูกโรคอย่างเงี้ย นะคะและสุดท้ายในชาวราศีพิจิกนะคะถ้าท่านใดจะดูดวงส่วนตัวก็ทักในไลน์ส่วนตัวนะคะมาแบบใจร่มๆเลยดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะแล้วก็ท่านที่จะบูชาเหรียญตราแผ่นดินปี05หรือเหรียญพญาครุฑปีพ.ศ. 2517นะคะก็สามารถสั่งซื้อในไลน์ช็อปได้เลยอาจารย์ ไปใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วคือคุณก็สามารถที่ไปใช้ติดที่ตัวเนี่ยอย่างในชาวราศีพิจิกนะใครที่บูชาไปแล้วติดไว้ที่ตัวเชื่ออาจารย์ พลังงานอะไรพวกนี้จะช่วยคุ้มครองเรา นะแล้วเราก็บางทีมันเป็นจังหวะที่มันเหมือนดึงดูด พลังงานแห่งกรรมเก่าเนี่ยมาร่วมกันนะแต่เราก็ขอให้เป็นหนึ่งคนขอให้เป็นกลุ่มคนที่รอดพ้นในวิกฤตหรือวิบากกรรมนั้นๆนะคะอันนี้ก็เชื่อในเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะเอาละฝากประมาณนี้ในชาวราศีพิจิกนะคะ